คันนี้ผมเลยจัด Open Country RT เลยตัวยอดนิยมจัดใส่ให้เลยครับ แล้วก็ทำสเต็ปยกขึ้น นะเพราะไม่งั้นจะมีปัญหาเรื่องเลี้ยวแล้วติดนะครับ คันนี้ผมก็เลยลงเป็น Bilstein Sport ซึ่งจะเป็นตัวที่เพิ่มสมรรถนะทำให้ความ firm ความหนึบของรถเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมค่อนข้างเยอะเลย handling ดี การแซงทุกอย่าง การดึงเล่นพวงมาลัย การเข้าโค้งเนียนๆ คันนี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเฮียป้อจันทบุรีเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมารีวิวรถที่นานๆจะได้เอามาแต่งสักทีนะครับคันนี้ เป็นรถในครอบครัวที่ใช้มาหลายปีเขาเลยเป็นรถที่อยากจะปรับแต่งนะฮะเพื่อที่จะทำให้ไม่เหมือนใครก็คือโจทย์คือให้ผมดีไซน์เต็มที่ แต่งแล้วให้คันนี้วิ่งไปไหนให้สะดุดตาไม่ให้เหมือน ML คันอื่น ก็คือเป็น Benz ML ตัว W164 นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อของ Mercedes-Benz ก็เป็นรถที่เหมาะแก่การใช้งานการลุยการออฟโรดนะครับ ซึ่งปกติแล้วรถล้อรุ่นนี้เนี่ยจะติดบานเนี่ยจะเป็นขนาดไซส์ขอบ 19 ไซส์ยาวจะเป็น 2555 59ผมก็เลยดีไซน์ใหม่ให้เป็นขอบ 20 นะครับ ซึ่งเป็นล้อลายของเบนซ์เลยโลโก้เบนซ์นะครับ แล้วก็ออฟเซ็ตตรงรุ่นใส่แล้วล้อจะเต็มซุ้มพอดี สเปคล้อหน้าจะเป็นสเปค8ครึ่งหลังเป็นสเปค 10 นิ้วนะครับ เพราะว่าเบนซ์เนี่ยถ้าใช้สเปคล้อเท่ากันเนี่ยล้อหลังจะดูหุบจะดูไม่สวย คันนี้ผมเลยจัด Open Country RT เลยตัวยอดนิยมจัดใส่ให้เลยครับ แล้วก็ทำสเต็ปยกขึ้น นะเพราะไม่งั้นจะมีปัญหาเรื่องเลี้ยวแล้วติดนะครับ แน่นอนการยกขึ้นก็ต้องเซ็ตช่วงล่างใหม่ คันนี้ผมก็เลยลงเป็น Bilstein Sport ซึ่ง จะเป็นตัวที่เพิ่มสมรรถนะทำให้ความ firm ความหนึบของรถเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมค่อนข้างเยอะเลย handling ดี การแซงทุกอย่าง การดึงเล่นพวงมาลัย การเข้าโค้งเนียนๆ คันนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกคันหนึ่งที่อยากจะรีวิวให้ท่านผู้ใช้รถยนต์ในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงได้รับชมกันเผื่อท่านใดมีรถออฟโรดต้องการเปลี่ยนแนวต้องการเปลี่ยนเป็นสไตล์ดุดันก็ inbox เข้ามาสอบถาม ก็ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับ ท่านใดถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะฮะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ